สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ Kimmy Daily Beauty ค่ะ แน่นอนวันนี้ก็เป็น Makeup Tutorial อีกแล้วนะคะ กับเป็น Makeup Look ที่ดูค่อนข้างสุภาพเรียบร้อยนะคะ สามารถแต่งได้จริงในชีวิตประจำวันทุกๆโอกาสเลยนะคะ ก็คิมขอใช้ชื่อลุคว่าเป็นลุคแต่งหน้าไปสัมภาษณ์งานละกันนะคะ เพราะว่าจะเน้นทุกอย่างให้ดูอยู่ในโทนเรียบร้อยนะคะ ไม่หวือหวาจนเกินไปนะคะ แล้วกันสำหรับการสัมภาษณ์งานเนี่ย ก็ไม่อยากจะให้เน้นให้ Makeup มันมีจุดเด่นโดดเด่นตรงไหนมากจนเกินไป ไม่อยากจะให้มีแบบขนตาฟึ่มกระพริบตาทีแบบพรึบพรับพรึบพรับอะไรเงี้ย ไม่ต้องขนาดนั้นนะคะ ก็พยายามคลุมโทนทุกอย่างให้อยู่ในโทนธรรมชาตินะคะ เพียงแต่แต่งให้มันดูเพิ่มมีสีสันมีชีวิตชีวาขึ้นมานะคะสำหรับการทำผมการไปสัมภาษณ์งานเนี่ยคิมแนะนำเลยว่าควรจะเป็นการรวบผมเก็บผมให้เรียบร้อยมากกว่า ถ้าไม่รวบทั้งหมดก็แนะนำให้เป็นรวบครึ่งหัวเก็บครึ่งหัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าเวลาที่คุณ present งานเวลาที่คุณพูด introduce ตัวเองต่างๆ เวลาหันซ้ายหันขวาเนี่ยผมจะได้ไม่แบบว่าปัดไปปัดมาแบบว่ารบกวนความสนใจ แทนที่ว่าคนที่ฟังเราสัมภาษณ์เนี่ยจะสนใจเกี่ยวกับผลงานของเราการแนะนำตัวของเรานะคะ ก็จะไปสนใจกับผมกับ Makeup ซะมากกว่า เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะ keep ทุกอย่างให้แบบ simple มากๆ ให้อยู่ในแบบว่า เหมือนการแต่งหน้าชีวิตประจำวันปกติอะค่ะ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันนะคะว่าลุคนี้จะทำยังไง ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้คิมด้วยค่ะ ไปดูกันค่ะ เริ่มต้นด้วย primer นะคะ วันนี้ใช้ L'Oreal Studio Secret Face Primer นะคะ เน้นบริเวณกึ่งกลางใบหน้านะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรูขุมขนแล้วก็ความมันนะคะรองพื้นวันนี้ใช้ L'Oreal True Match นะคะ ลงด้วยแปรงไปก่อนนะคะ ทั่วใบหน้าเลย ลงให้บางที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าในระหว่างการรอสัมภาษณ์เนี่ย เราไม่แน่ใจว่าจะใช้เวลายาวนานเท่าไหร่นะคะ แน่นอนว่าเราไม่อยากดูแบบว่า cakey ดูสังขยาดูแบบว่าเป็นคราบอะไรเงี้ยระหว่างวันแน่นอนนะคะ ก็ลงไปบางที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อะค่ะ เสร็จแล้วใช้ Beauty Blender ชุบน้ำนะคะ มากดซับทั่วใบหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้รองพื้นอยู่บนหน้าเนี่ยมีปริมาณที่กำลังพอดีนะคะ แล้วก็ให้การปกปิดที่กำลังดีไม่มากจนเกินไปไม่หนาจนเกินไปนะคะสำหรับ Beauty Blender เนี่ยคิมแนะนำมากๆเลยนะคะ เหมาะทั้งไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มืออาชีพ ถ้าเกิดใครที่คิดจะซื้อแปรงลงรองพื้นอยู่คิมว่าเราอยากจะ save cost นะ ข้ามเรื่องแปรงลงรองพื้นไปเลย สามารถใช้ Beauty Blender ลงไปได้เลยในทีเดียว แต่ที่คิมใช้แปรงลงก่อน เพราะว่าคิมมีความรู้สึกว่ามันให้ เวลาที่รวดเร็วกว่าค่ะใช้แปรงลงลงลงเราไม่ต้องปราณีตกับการลงแปรงมาก แล้วก็ใช้ Beauty Blender เนี่ยมาเก็บรายละเอียดทั่วใบหน้าอีกครั้งหนึ่งก็จะ ใช้เวลารวดเร็วขึ้นแล้วก็ให้ coverage ที่กำลังดีนะคะ ไม่มากจนเกินไป วันนี้คอนซีลเลอร์คิมขอใช้เป็นของ Estee Lauder Double Wear Stay in Place Flawless Wear Concealer นะคะ เพราะว่าคิมไม่มีคอนซีลเลอร์ที่ เป็น drugstore ที่คิมถูกใจนะ คิมก็ขอขออนุญาตอย่างเดียวสัญญาว่าอย่างเดียวจริงๆ วันนี้ที่จะเป็นเป็น High End นะคะ แล้วก็เกลี่ยด้วย Beauty Blender ค่ะ การลงคอนซีลเลอร์ก็เหมือนกันนะคะ อย่าลงแบบ จุดจุดแล้วก็เกลี่ยนะคะ เพราะถ้าคุณลงจุดจุดแล้วเกลี่ยเนี่ย มันจะเกลี่ยให้กลมกลืนได้ค่อนข้างยากมาก เพราะว่าการที่จะเกลี่ยให้จุดหนึ่งไปกลมกลืนกับอีกจุดหนึ่งจนทั่วบริเวณเนี่ยมันมันค่อนข้างเป็นเรื่องยาก เพราะว่าด้วยเนื้อของคอนซีลเลอร์เองเนี่ยมันมีความ เนื้อที่ค่อนข้าง หนาแน่น pigment ที่ค่อนข้างหนาแน่นนะนะคะ การเกลี่ยมันก็จะยากกว่าพวก Foundation อะไรอยู่แล้ว วิธีการลงก็จะให้ลาก ไป ลักษณะแบบนี้ค่ะ คือลากให้พยายามให้เขาเชื่อมต่อกัน มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปไปได้นะคะ แล้วก็ใช้ Beauty Blender ชุบน้ำในการเกลี่ยนะคะ เพื่อให้ได้ coverage ที่กำลังดีไม่มากจนเกินไปนะคะ มีผลิตภัณฑ์อยู่บนผิวที่กำลังดีนะคะ ไม่ทำให้ ทำให้มันไม่ crease ไม่เป็นรอยระหว่างวันนะคะ ก็เซต คอนซีลเลอร์ใต้ตานะคะ เซตเฉพาะบริเวณใต้ตาก่อนนะคะ ด้วย Rimmel Stay Matte นะคะ Pressed Powder นะคะ เพื่อไม่ให้คอนซีลเลอร์ของเรามัน crease ปกติคิมจะแต่งตาด้านบนเสร็จก่อนแล้วค่อยมาลงคอนซีลเลอร์แต่วันนี้เราจะแต่งตาค่อนข้างน้อยนะคะ คิมก็เลยถือโอกาสทำคอนซีลเลอร์ไปให้เสร็จในทีเดียวแล้วค่อยไปแต่งตานะคะ Eye Primer นะคะก็นับเป็นสิ่งสำคัญมากๆอย่างหนึ่งนะคะ และ Eye Primer ที่คิมชอบก็คืออ่า Etude House Proof สิบ Eye Primer นะคะ ราคาถูกแล้วก็ติดทนนานตลอดทั้งวันไม่ทำให้เปลือกตามันไม่ทำให้ Eye Shadow เป็น crease นะคะ แล้วก็เซต Eye Primer ด้วยแป้งผสมรองพื้นนะคะ วันนี้ใช้ twelve plus Colorista เหมือนเดิมนะคะ มาเซต Eye Primer ทั่วทั้งเปลือกตาเลยนะคะ แล้วก็แป้งเนี่ยจะค่อนข้างขาวกว่าผิวคิมนะคะ มันก็จะช่วยไฮไลท์โหนกคิ้วไปในตัวด้วย ตาวันนี้นะคะก็จะแต่งน้อยมากๆ แล้วก็จะใช้สิ่งที่คิดว่าสาวทุกคนน่าจะมีเป็น Eyeshadow Palette ที่เรียกว่า perfect สำหรับ การแต่ง everyday look การแต่งหน้าไปทำงาน การแต่งหน้าไปเรียนนะคะ นั่นก็คือ brow powder ค่ะ จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้ ส่วนใหญ่ก็จะมากับสีน้ำตาลอ่อนกลางเข้ม สาม สีหรือ สอง สีก็แล้วแต่แล้วแต่ยี่ห้อนะคะ วันนี้คิมใช้เป็นของ Intuit นะคะ คิมจะเริ่มจากสีที่อ่อนที่สุดนะคะ กับแปรง blending มาลงบริเวณเหนือรอยพับเปลือกตานะคะ บริเวณเดียวกับที่เราลง transition เวลาแต่งตาปกติอะค่ะ รวมไปถึงคิมจะเกลี่ยบริเวณชั้นตาด้วย เรียกว่าทั่วทั้งเปลือกตานะคะ ยกเว้นบริเวณโหนกคิ้วเท่านั้นเองนะคะ เป็นการสร้าง เงาให้กับเปลือกตานะคะ ให้ตาดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่แต่เราจะใช้แปรง blending ที่มีขนาดเล็กลงมานะคะ กับสีตรงกลางนะคะ สีที่เข้มขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งลำดับนะคะ มาลงเน้นบริเวณ รอยพับเปลือกตานะคะ แต่ก็จะไม่ชัดเจนมากอะค่ะ เป็นเหมือนการ contour รูปตานิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ สังเกตว่าสองข้างก็จะไม่ได้แบบแตกต่างอะไรกันชัดเจน เพียงแต่ว่าข้างที่เรา contour บริเวณรอยพับเปลือกตาเนี่ย มันก็จะมีรูปตาที่ดูชัดเจนขึ้นมาอีกนิดนึงเท่านั้นเอง แล้วก็ใช้แปรงพุ่มๆเป็นโดมอาย Shadow แบบนี้นะคะ กับสีเข้มสุดใน palette เลยนะคะ มาลงเน้นเฉพาะบริเวณหางตานะคะ นิดเดียวเท่านั้นเอง วันนี้คิมจะใช้ลักษณะการเกลี่ยเป็นวงกลมอย่างนี้นะคะ เพื่อให้มันกระจาย สีมันดูฟุ้งขึ้นไปด้านบนนะคะ จะไม่ได้แบบเน้นเฉี่ยว V shape อะไรทั้งนั้นนะคะ มันก็จะดู เพิ่มมิติบริเวณหางตาขึ้นมาอีกนิดนึงเท่านั้นเองนะคะ เสร็จแล้วใช้ดินสออายไลเนอร์สีดำนะคะ วันนี้ใช้เป็นของ twelve plus Colorista นะคะ มาลงบริเวณ หางตานะคะ โดยจะเน้นให้บริเวณหางตาเนี่ยมีความหนาที่สุด แล้วก็มาถึงบริเวณกึ่งกลางตาแค่นี้นะคะ จะไม่เขียนไปสุดหัวตานะคะ แล้วก็ถมบริเวณหางตาให้มัน เต็มนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบว่าหนาบริเวณหางตา แล้วก็จะค่อยๆบางมาจนมาชิดโคนขนตาบริเวณกึ่งกลางแบบนี้นะคะ โดยจะไม่ได้วิงหางออกไปหรือว่าอะไรทั้งนั้นนะคะ เสร็จแล้วใช้แปรงเล็กๆขนแน่นๆแบบนี้นะคะ มา smudge เส้นอายไลเนอร์ที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นะคะ เพื่อให้มันมีความฟุ้ง ออกนะคะ ดูไม่จงใจจนเกินไปนะคะ แล้วก็จะดู ได้เป็น smoky effect นะคะ อาจจะลากบริเวณหางเนี่ยให้ยาวออกไปนิดนึงนะคะ โดยมันก็จะได้เป็น wing ที่ดูไม่จงใจนะคะ ให้มั่นใจว่าเจ้าอายไลเนอร์ที่เราทำไว้เนี่ยมันจะอยู่กับเราไปตลอดทั้งวัน แล้วก็เพิ่มความ smoky effect เข้าไปอีกนะคะ คิมก็จะใช้อาย Shadow เนื้อ matte สีดำนะคะ วันนี้ใช้เป็นของ Maybelline อ๋อไม่ใช่ Maybelline Giffarine ค่ะ กับแปรงอันเดิมที่เราใช้ smudge eyeliner นี่แหละ มาลงทับ เจ้า อายไลเนอร์ที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็อาจจะเกลี่ยให้สูงขึ้นไปอีกนิดหน่อยนะคะ แต่ไม่เยอะนะคะ เสร็จแล้วใช้แปรงอาย Shadow แบนๆเล็กๆแบบนี้นะคะ กับสีขาวมุก อันนี้เป็นของ Giffarine เหมือนกันค่ะ อาย Shadow Giffarine ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่คุณภาพดีราคาถูกนะคะ ทั้ง อาย Shadow Palette แล้วก็ Single Eyeshadow นะคะ ก็ลองไปไปไปหากันดู แล้วก็สำหรับคนที่สมัครเป็นสมาชิกราคาก็จะถูก อันนี้ก็ น่าจะอยู่ที่อันละประมาณร้อยกว่าบาทอะค่ะ ร้อยยี่สิบ ร้อยสี่สิบ บาท คิมไม่แน่ใจนะคะ มาใช้บริเวณไฮไลท์บริเวณหัวตานะคะ วันนี้คิมจะไม่ลงครีมอาย Shadow บริเวณหัวตาก่อนนะคะ เพราะว่าต้องการให้การไฮไลท์เนี่ยมันดูแบบว่าเบาบางเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะคะ ก็จะเน้นไฮไลท์ด้วยอาย Shadow แบบฝุ่นเลยนะคะ ลงด้วยน้ำหนักเบามือนะคะ ให้มีความสดใสขึ้นนิดนึงเท่านั้นเอง โคนขนตาล่างนะคะ พยายามอย่าทำอะไรที่บ้าคลั่งกับขอบตาล่างมากนะคะ เพราะเราไม่แน่ใจว่าออกไปเจอมลภาวะอากาศภายนอกที่มันอาจจะร้อนอบอ้าวชื้นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะทำให้พวกอายไลเนอร์พวกอะไรต่างๆที่เราแต่งตาล่างเนี่ยมันไหลลงมาได้นะคะ เพราะว่าตาล่างเนี่ยมันมันมันเลอะง่ายกว่าตาข้างบนเนาะคิมก็จะใช้อ่าในในควอตสีเขียนคิ้วของ Intuit เนี่ยค่ะ สีตรงกลางนะคะ สีกลางมา ลงบริเวณ ขอบโคนขนตานะคะ จากหางตามาจนเกือบสุดหัวตาเลยนะคะ มาชนกับบริเวณสีขาวที่เราไฮไลท์ หัวตาไว้นะคะ และในระหว่างนี้นะคะ คิมจะไปเขียนคิ้วก่อนที่จะมาแต่งตาให้เสร็จนะคะ ก็ใช้อันเดิมค่ะ เป็นที่เขียนคิ้วของ Intuit แบบฝุ่นนะคะ ใช้คิมจะใช้สีกลางกับสีเข้มผสมกันนะคะ แล้วก็มาลง ตามรูปคิ้วของเราเลยค่ะ วันนี้จะไม่ได้แบบเน้นคิ้วให้แบบเป็นคิ้วที่เป๊ะเวอร์หรืออะไรมากมายนะคะ ก็จะเน้นให้ดูมีความเป็น ธรรมชาติดู soft ๆที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ แล้วก็อาจจะใช้ spoolie นะคะมาช่วยเกลี่ยให้สีมันดูสม่ำเสมอนะคะมากยิ่งขึ้น ก็จะใช้แปรงพุ่มเล็กๆแบบนี้นะคะ กับสีที่อ่อนที่สุดนะคะ มาลงบริเวณหัวคิ้วนะคะ โดย blend ให้มันมีความฟุ้งมีความ ละมุนละมุนนะคะ ไม่ให้แบบโอ้โหเป็นแท่งหัวคิ้วเป็นแท่ง ชัดเจนเลยนะคะ บริเวณหัวคิ้วเนี่ยจะเป็นบริเวณที่คิมเน้นมากๆ คิ้วจะดูแบบเป็นธรรมชาติจะดูแข็งทื่อไม่แข็งทื่อเนี่ยอยู่ที่หัวคิ้วเป็นหลักเลยนะคะ ก็จะ blend ให้มันดูละมุนนุ่มนวลมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะ เสร็จแล้วใช้แปรง Angle Brush เล็กๆแบบนี้นะคะ หรือแปรงที่คุณใช้กับอายไลเนอร์อะไรก็ได้ปกตินะคะ ใช้กับเจลไลเนอร์สีน้ำตาลของ L'Oreal นะคะ มาลงเน้นบริเวณหางคิ้วเพื่อให้มันมีความคมแล้วก็ชัดเจนขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ให้มีหางคิ้วที่ติดทนนานตลอดทั้งวันนะคะ ย้ำนะคะว่าเน้นเฉพาะบริเวณหางคิ้วนะคะ เพราะว่าวันนี้เราไม่ต้องการคิ้วที่ดูแบบ คมเข้มหรือว่าเป๊ะเวอร์มากจนเกินไป แค่นี้ก็พอนะคะ แล้วใช้ Brow Mascara ของ L'Oreal นะคะ สีน้ำตาลเข้ม มา ปัดเซตขนคิ้วนะคะ เสร็จแล้วดัดขนตาแล้วก็ปัด Mascara ค่ะ Mascara วันนี้ใช้แน่นอนค่ะ อันที่โปรดปรานที่สุดในตอนนี้ Maybelline Lash Sensational Mascara นะคะ ปัดสัก สอง coat ค่ะ ไม่แบบว่า ไม่ต้องแบบ หนาฟึ่ม spider มากจนเกินไป แล้ววันนี้ก็จะไม่ติดขนตาปลอมนะคะ แต่งตาเรียบร้อยแล้วก็มาแต่งส่วนอื่นของใบหน้าต่อให้เสร็จนะคะ ก็ใช้ Beauty Blender เปล่าๆนะคะ มา เก็บรายละเอียดรองพื้นอีกทีหนึ่งนะคะ ในระหว่างที่แต่งตาไปเราอาจจะแบบว่ามือไปโดนหน้าหรือว่าอะไรอาจจะทำให้มีรองพื้นบางจุดที่เป็นคราบนะคะ แล้วก็เซ็ตทั่วทั้งใบหน้าด้วยแป้งฝุ่น เอ็ม ที ไอ นะคะ กับแปรง Duo Fiber ของ Beauty Buffet นะคะ แตะๆเบาๆไปทั่วใบหน้าก่อน แล้วก็ค่อยๆ อืม bronzer วันนี้นะคะจะใช้เป็นของ Gino McCray นะคะ Smooth Focus and Define Shading นะคะ กับแปรง Angle Brush นะคะ มา ปัดเบาๆบริเวณ จุด contour ต่างๆนะคะ ใช้เป็น contour และ bronzer ใน คราวเดียวเลยนะคะ ก็คือจะไม่ปัดออก เอ่อ กว้างมากเท่ากับเวลาที่คิมลง bronzer อย่างพวก Give Me Sun หรือว่าอะไรพวกนั้นที่มันจะเป็นโทนที่ค่อนข้าง warm นะคะ อันเนี้ยสีมันจะค่อนข้างออกแบบ อยู่ในโทนเย็น ซึ่งเหมาะกับการใช้ contour นะคะ แต่วันนี้ก็จะใช้อันนี้อันเดียวเนี่ยแหละ เบามือนะคะ contour จมูกก็จะใช้อันเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ วันนี้เราจะไม่ลงไฮไลท์นะคะ คิมก็จะใช้ blush ที่ มีความเป็น shimmer อยู่ในตัวนะคะ ก็จะเป็นของ Intuit นะคะ วันนี้สีที่ใช้คือ เอฟ บี ศูนย์ ห้า Apricot Pearl นะคะ เป็นสีออกชมพู Peach Shimmer นะคะ เน้นบริเวณ โหนกแก้มนะคะ เบาๆมือนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้กลมกลืนกับ bronzer เห็นไหม มันก็จะแบบ โอ้โห อันนี้ก็ glow วิงระดับสิบอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องพึ่งไฮไลท์เลย ปากวันนี้นะคะ คิมจะเริ่มด้วยการลง tint gel นะคะ บริเวณด้านในก่อน เพราะว่าเวลาที่เรากินหรือดื่มอะไรไประหว่างทางเนี่ยอาจจะทำให้สีปากบริเวณด้านในเนี่ยมันลบเลือนออกก่อน แต่ว่าพวก ที่เป็น tint เจลอะไรพวกต่างๆเนี่ยมันจะค่อนข้างติดทน stain อยู่กับปากเรานะคะ แล้วใช้ลิปสติกของ L'Oreal นะคะสี บี พี ห้าศูนย์หนึ่ง Peachy Brown นะคะ มาลง ใช้วิธีการแตะนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้นิ้วมือเกลี่ย ให้สีมันกระจายทั่วริมฝีปากนะคะ มันก็จะได้สีที่ ไม่เข้มข้นจนเกินไปนะคะ แล้วก็ดูมีความสดใสซึ่งยังดูเป็นธรรมชาติอยู่นะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ Makeup Look สำหรับแต่งไปสัมภาษณ์งานนะคะ จริงๆแล้วก็ไปได้หลายๆโอกาสเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นลุคที่ดูสุภาพเรียบร้อยนะคะ ไม่เยอะจนเกินไปสามารถแต่งได้ในหลายๆโอกาสเลย ก็หวังว่าจะถูกอกถูกใจกันนะคะ ยังไงอยากดูคิมทำอะไรมีคำถามแนะนำติชมสงสัยอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันใน comment section ด้านล่างนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย